กันฟันนะครับให้เรียบร้อย คู่มวยแก้มือล้างตาครับจอมพิฆาตเล็กศิษย์เชฟบุญธรรมครับเคยแพ้มาครับ วันนี้จะล้างตาปราบปรามสีโอปอได้ไม่ได้
ปราบปรามเป็นมวย ถนัดซ้ายนะครับ กาดขวาออก จอมพิฆาตเล็ก เป็นมวยถนัดขวานะครับ ทางมวยก็ คนละทางครับถนัดคนละข้างกัน จอมพิฆาตเล็กนั้นอายุยี่สิบปี ปราบปรามสิบแปดปีครับจากจังหวัดมหาสารคามครับ เมืองตักกศิลา ส่วนจอมพิฆาตเล็กจากจังหวัดเลยครับอำเภอเชียงคาน พี่น้องชาวจังหวัดเลยจังหวัดมหาสารคาม ติดตามอยู่ก็เป็นกำลังใจครับให้กับนักมวยลูกหลานของท่าน แฟนๆก็ที่สนใจนะครับ เสื้อยืดศึกเชฟบุญธรรมมวยไทยออนไลน์ครับราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท ตอนนี้มีไซส์ L กับ เอ็กซ์ แอล นะครับสั่งซื้อผ่านทาง แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ พิมพ์ว่า แอท แล้วก็ ซี เอช สี่ สี่ ซี เอช สี่ สี่ นะครับ
แข้งซ้ายครับปราบปรามครับ ซ้ายเจอขวาครับ นี่ ชกกันมาเมื่อกุมภาพันธ์นะครับวันนั้นชกหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ครับ ที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับน้ำเงินเอาชนะมาได้ แต่ว่าช่วงนี้ จอมพิฆาตเล็กนี่กำลังสดขึ้นมาครับ ส่วนปราบปรามนี่ตรงกันข้ามครับ แต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับเรื่องของหมัดหมัดไปมวยครับของมันโดนกันได้ครับ ค่อยๆโยกสร้างจังหวะ เกร็งเต็งกันหน่อยครับ หมดยกที่หนึ่งครับ จังหวัดเลย ขยับเข้าหานะครับปราบปรามครับเตะซ้ายสูงครับติดการ์ด ไม่บล็อกด้วยแขนก็บล็อกด้วยขาครับ ขอบคุณอุปกรณ์มวยแสนดีด้วยครับ เตะพับในครับจอมพิฆาตเล็ก ปราบปรามในซ้ายสูงครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ก็ถือว่าแม่กำลังอยู่ในช่วงที่ อาวุธนั้นหนักแรง
ซ้าย ปราบปรามสาดซ้าย ยังดูจังหวะดูชั้นเชิงเป็นส่วนใหญ่นะครับ ยังนี่ครับมีเบิ้ลแข้งขวามา ไล่แขน
ก็ค่อยๆโยกนะครับ โอ้ยจังหวะนี้ปราบปรามครับจังหวะดีกว่าครับ พอขยับขยับซ้ายไปหน่อยครับเพื่อจะหวดขวาแต่ว่าแข้งซ้ายของปราบปรามมาถึงก่อน ถีบซ้ายสูงครับปราบปราม
ออกซ้ายอีกแล้วครับ สาดซ้ายได้สวย ปราบปรามสีโอปอ ซ้ายกับขวาครับชิงจังหวะกัน ยังไม่ออกอะไรกันเยอะนะครับในช่วงนี้ดูเชิญกันเป็นส่วนใหญ่ อยู่ในช่วงปลายยกที่สอง คิดกันนานนิดนึงครับกว่าจะออกได้แต่ละครั้ง ต้องเจ็บๆกันก่อนครับเตะซ้ายต่อยซ้ายปราบปราม ประสานแข้งกันกลางอากาศ
แข้งแข้งขวาไปครับโอ้โหเวลาแกคืนแกชุนเป็นชุดเลยครับ <laughs> มามาถึงพลิกขิงขิงตอนปลายยกครับพักก่อนครับ เชื่อว่าความเข้มข้นจะเพิ่มมากขึ้นครับ แข้งซ้ายหมัดซ้ายของปราบปรามครับ ซ้ายครับ จอมพิฆาตเล็กขวาคืนครับ
ออกขวาแน่นครับจังหวะนี้ เบียดใน ไล่แขน กรรมการแยก ขยับเข้าหาครับปราบปรามน้ำเงิน เคยชนะมานะครับน้ำเงินชนะเมื่อช่วงต้นเดือนต้นปีนะครับ ยิงหมัดซ้ายตี พาเข้าเชือก
ออกแข้งซ้ายได้ดีครับปราบปรามครับเดินต่อครับ โอ้ยขวาของเอาซ้ายโต้
ออกได้แน่นทีเดียวครับแข้งซ้ายของปราบปราม สาดขวาสู้ออกมา ปราบปรามนี่ออกสองจังหวะนะครับแต่ซ้ายต่อยซ้าย เอาละครับเร่งแล้วครับซ้าย ตอนนี้สถานการณ์ก็เข้มข้นขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่ดูชั้นเชิงกันมาพอสมควร ยกนี้เร่งเกมเดินเร็วขึ้น ลากแข้งซ้ายมาอีกครับปราบปราม จากมหาสารคามเตะผิด โดนขวาเข้ากลางหลังครับ ต้องสืบให้ลึกกว่านี้ครับปราบปราม
โยกเข้าไปครับแม่มีหมัดซ้ายเบิกทางไปก่อนครับ แข้งซ้ายครับปราบปรามครับเจอขวาโต้จากจอมพิฆาตเล็กครับ
ขยับเดินไปเรื่อยครับปราบปราม โอ้ยโดนเตะขวาสวนลงมา
กรรมการแยกครับเกรียงไกล เดินกระชับพื้นที่เข้าไปครับ เอาเปิดเกมชนครับเอาประสานแข้งโยนเข่า เข่าขวาของจอมพิฆาตเล็กปราบปรามตีซ้ายครับ โอ้ลูกนี้นี่แม่หักมาแล้วก็
อืม
ยัดซ้ายเอาละครับดวลเข่ากันต่อ
มีลูกบิดลูกกระชากปราบปราม กระชากแล้วแทง แข้งขวามาสองแข้งเลยครับ จอม
ขยันเปิดเกมครับ จะตัดล่างไม่ได้ครับ
เดินต่อ คนหนึ่งเหมือนกันครับ อ่ะมาชมต่อครับ ปราบปรามเดินเตะซ้ายแทงซ้ายต่อยซ้าย จอมพิฆาตเล็กโต้ด้วยขวาขวางหน้าบิดออกข้างบิดเหลี่ยม กรรมการแยกออกมา
ก็ยังคงเปิดเกมเดินต่อนะครับแต่เตะขวาไม่เข้าครับหมัดซ้ายถักถากตีเข่าซ้ายมาครับ เข่าขวาครับเข่าขวาโต้ขวาลักคา กรรมการเกรงไกลนะครับแยกมาครับ เตะขวาครับแม่ขวายัดสวยครับ แล้วต่อตั้งกำแพงขวางเอาไว้ครับ ดูครับว่าลูกขยันของปราบปรามจะเหมือนเพชรนำชัยคู่เมื่อสักครู่หรือเปล่าครับ คือต้องสู้แหละครับไม่สู้ก็แม่ก็เหนื่อยครับ กรรมการแงะออกมาครับ เดินครับปราบปราม สับศอกซ้ายครับจอมพิฆาตเล็ก ตีเข่าขวา ขวางและแทงขวาโอ้โหเล่นลูกละเอียดครับเล่นคำโตเลยครับดอกนี้นี่แทงราคา
อืม แก้ยังไงดีครับ ปราบปรามโดนอีกแล้วครับอืมอุ้ยโดนไปสามแข้ง ช่วงนี้โดนเยอะครับปราบปราม โดนแข้งขวากระเด็นกระดอนพยายามจะฮึด ฮึดลุยนะครับปราบปราม โดนขวาอีกแล้วครับ ต่อยหมัดโดนแข้งโอ้ย
โอ้โหนี่เตะเตะนี่เตะเป็นเตะกระสอบเลยนะครับก็พยายามกัดฟันบวกหมัดซ้ายนะครับปราบปรามครับ ก็พยายามสร้างจังหวะให้ตัวเองเหมือนกันนะครับ พยายามครับ อ้าวแข้งขวาไม่เข้าครับคือต้องเก็บแข้งขวาก่อนนะครับต้องบังด้วยฮะ อย่างอื่นค่อยว่ากันครับ อืมตอนนี้นี่กองเชียร์นี่ตะโกนหมัดศอกครับหมัดศอกครับอ้าวมีถีบนำ หมัดซ้ายไม่ถึงอีกเจอถีบเอาไว้ ศอกซ้ายครับ โอ้นี่เหนื่อยเลยครับแบบนี้ครับโอ้โหเดินเข้าไปรับแข้งครับโดนเตะเถิดเทิง
โดนแข้งขวาเยอะ แข้งซ้ายวันนี้ต้นๆก็ดูดีครับแต่ว่าพอโอ้ครับพอโดนตอนโดนทีต่อทีครับล้าไปเลยครับหมัดซ้ายนี่ออก ออกช้าออกหนืดไปเลย แข้งขวาจอมคาเล็กวันนี้ทำงานได้ผลครับ ดูก็ว่ากาปรามจะมี ไม้เด็ดอะไรหรือเปล่าครับ มีไหมลบหมัดซ้ายครับมันก็ไม่แน่ครับหมัดซ้าย พยายามจะเงื้อครับโดนบล็อกไว้ก่อน
หมัดซ้ายเมื่อสักครู่ก็เข้านะครับเต็มกรามเลยครับแต่น้ำหนักยังไม่ได้ ไม่ท้อแล้วครับปราบปรามครับ ผู้โดยสารเยอะครับ โอ้ยโดนแข้งขวาครับโอ้โห คือเตะแล้วเป็นโดนนะครับอ่ะพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมาครับ ครับ
เอาแล้วครับแข้งขวาครับ บันทึกสุดท้ายครับ ทุกอย่างมันเปิดช่องอยู่โอกาสยังมี ต่อยอย่างเดียวครับตัวนี้ปราบปราม กำปั้นเท่านั้นครับกำปั้นไม่มีรูโดนเข้าไปก็หลับได้เหมือนกันครับหมัดซ้าย ศอกซ้าย น่าสะบัดครับเมื่อสักครู่
โอ้ทำได้ดีครับเนี่ยครับ ขอให้สู้ครับแพ้ชนะไม่รู้แหละ สู้ครับถ้าเกิดยังมีแรงเหลือนี่สู้ครับ ต่อยเข้าไปครับปราบปราม กรรมการเกรียงไกลน้อยเกิดครับแยกออกมาครับ ปราบปรามลุยต่อครับ เตะขวาครับเอาหมัดหมัดหมัดเอาหมัดครับต่อยเข้าไปครับ ทำกลางกองเชียร์ครับ
โอ้แกก็พยายามดีเหลือเกินครับ มีฮึด พยายามจะเสียงหมัดสมัด โอ้ยต่อย ต่อมาซ้าย มีความพยายามครับ
แยกมาครับ
อืมดูครับเดินต่อครับปราบปราม โดนแข้งขวาอัดไปที่ชายโครงอีกทีหนึ่งแต่โอ้โหเตะกระเด้งเลยครับ
ยอมไหมครับอ่าไหนก็สุดๆแล้วนะครับปราบปรามครับ
โดนเมื่อสักครู่นี้ ยุบเลยครับดูโอ้โหเตะแบบ
ครับ คือไม่มีทางเลือกด้วยครับ ก็ต้องเปิดซี่โครงรับแข้งเพื่อจะไปต่อยครับ
ดูครับ แล้วแขนรู้สึกจะมีปัญหาด้วยนะครับ
อืมโอ้วันนี้นี่สู้สุดใจเลยนะครับ ลงจากเวทีไปอย่าไปทำอะไรน้องมานะครับโอ้สู้ขนาดนี้
ครับ กรรมการเองก็เข้าใจนะครับกรรมการก็เคยเป็นนักมวยมาก่อนครับแบบนี้ไม่ต้องเร่งแล้วนะครับเพราะว่า
อืม ครับ คือ
ช้ำไปหมดแล้วครับ
ใช่ครับเราจะได้เห็นว่าปราบปรามนี่ตั้งแต่ต้นๆเลยนะครับเขาก็พยายามเดินครับ พยายามเดินเปิดเกมเข้าหาตลอดครับแต่วันนี้นี่ต้องบอกว่าความแข็งแกร่งครับ ของจอมพิฆาตเล็ก ดีกว่าครับ ก็ชกกันครบห้ายกนะครับเดี๋ยวรอดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับ ก็หมดหน้าที่ของนักมวยนะครับ โอ้นี่สุดๆเลยครับวันนี้ปราบปราม กรรมการเกรียงไกลน้อยเกิดนะครับรวบรวมคะแนนครับแล้วก็ชูมือไปที่จอมพิฆาตเล็กศิษย์เชฟบุญธรรมครับจากเชียงคานจังหวัดเลยครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนปราบปรามสีโอปอครับ ก็ต้องชื่นชมปราบปรามด้วยนะครับวันนี้ก็สู้เต็มที่เลยนะครับสู้เต็มที่ครับแต่ยังดีไม่พอครับเป็นกำลังใจให้น้องแล้วกันนะครับ พักแป๊บเดียวครับเดี๋ยวมาดูคู่ค้ำของรายการ
Tiger twenty-four ไทเกอร์ยี่สิบสี่ T I G ยี่สิบสี่ add ไลน์มาเลย